วันนี้นะคะจะมาทำน้ำพริกกะปินะคะ แต่ว่ากะปิเนี่ยเราไม่ไม่ได้ใช้เตามาย่างนะคะ แต่มาใช้วิธีแบบห่อใบตองแล้วไปจี่ในกระทะค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นะ เราไปตัดใบตองมาเช็ดให้สะอาด แล้วเดี๋ยวเราก็ตัก กะปิลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ บี้ บี้สักนิดหนึ่งให้แบนๆนะคะ เวลาหอมจะง่ายนะคะ
ขยับมาทางนี้หน่อยก็ได้ค่ะ เพราะเราต้องทบ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย ทบจะสองชั้นนะคะ แล้วก็มาห่อแบบนี้ นี่ค่ะ ใบตองแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ
ค่ะ จากนั้นเราก็เอา นะคะกะปิที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปจี่เลยค่ะ จี่ทั้งสองด้านนะคะ พลิกไปพลิกมา เนี่ยกดใช้ทัพพีกดสักนิดนึงนะคะ ใช้วิธีนี้กะปิก็ออกมาหอมเหมือนกันนะคะ ค่อยๆจี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจี่ออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกครั้งที่ทำน้ำพริกกะปิก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ที่บ้านก็จะบอกว่าอร่อยมาก เนี่ยค่ะ กลับไปกลับมาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆจี่นะคะ ถ้าใช้ไฟแรงมัน มันจะจี่ไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆจี่
เหมือนเราใช้เตาถ่านนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆจี่นะคะ จี่ไปได้สักพักใบตองมันจะเริ่มแยกออกมาไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ หลังจากจี่ได้ประมาณสักห้านาทีนะคะ กลิ่นกะปิออกมาอันหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเราไม่ไม่เอาไปย่างหรือเอามาจี่นะคะ แล้วมาทำเลยนะคะกะปิมันก็จะไม่หอมอะค่ะ คือมันจะหอมแบบ ธรรมดาธรรมดาแต่อย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นไหม้ๆกะปินิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาทำออกมาแล้วกลิ่นมันจะมันจะโอเคกว่านะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอแล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จี่เสร็จแล้ว เนื้อออกมาเป็นยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรอยไหม้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเวลาทำออกมาจะหอมมากๆเลยนะคะ มาดูอีกห่อนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ ง่ายๆเลยวันนี้เราจะมาตำนะ เราจะไม่ปั่น ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อ่ามาชมกันเลยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ กระเทียม หอมแดง ค่ะตำได้ประมาณนี้พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปเลยนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ หอมมากๆเลย สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ อ่ะปรุงรสเลยค่ะ ใส่มะนาวลงไป ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บนะคะ ที่บ้านส่วนมากจะใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดีเลย นะคะ มันจะหอมและอร่อยค่ะ คนแบบนี้เรื่อยๆจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ เพื่อนๆ เผ็ดกำลังดีแล้วค่ะ ชิมใหม่ดูเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม อร่อยแล้วค่ะ ค่ะ ตำออกมาแล้วค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ต้องข้นๆแบบนี้นะคะ มะเขือพวงเอาทีหลังนะคะ กินแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ สำหรับพริกนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ชอบแค่ไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ